กว่าหน้าจอกว่าจะมา เมื่อกี้หน้าจอดับ
สวัสดีครับนี่คือรายการมันเกมนิ่งนะครับผม โอเคนะ ผมจะมา cast เกมนะ
โอ้โคตรเร็วเลย ตอนกระต่ายแล้วก็ขี้หมูหมากับขี้หมูหมากับขี้หมู
โอเค ผมจะมาสอนวิธีการทำรูปภาพหน้าจออย่างนี้ครับ ให้คุณกดคลิกขวาตรงนี้ในรูปภาพของคุณ แล้วคุณก็ต้องกด S A อะไรตรงนี้นะครับผม
เออ นอนนอนนอน
คุณก็กดไป
ไร ไรไรไร
นี่คุณกดอย่างนี้
ดาวน์โหลดเฟซดี้ภาพที่แปดบวกมา
นี่ นี่นะครับ มีแค่นี้แหละครับผมรูปภาพผม
พี่แล้ว พี่เราได้หยุดเดินไหม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ไม่หยุด
มันเชื่อไหม
มีเจ็ดครับรูปภาพผม ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม
มันว่าเชื่อหรือไม่เชื่อ
เฟดดี้เถื่อน อันนี้ดูใน YouTube
วันจะเล่นโลซากา
เออใช่มาเล่นจนถึงวันเนี้ยโหเล่นได้อะ
นี่ อืม
หน้าจอดับอีกแล้ว
ว้า
โอเคนะ ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้กันนะ เพลงนี้เพื่อชาวล็อกของผมนะครับผม
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเกิด